สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ดาวทาวน์แฟมิลี
Downtown Family
วันนี้
อืม
บอกก่อนเลยว่าเป็นกิจกรรมสำหรับเด็กๆ
ว่า
และผู้ใหญ่อย่างเราโดยเฉพาะ
ไม่เอาฉันจะเป็นเด็ก
คือจะบอกว่าที่นี่เนี่ยนะ จะมีอะไรให้เราเห็นแบบตื่นตาตื่นใจเด็กๆ เห็นก็ต้องชอบ ผู้ใหญ่เห็นก็ต้องยิ่งชอบใหญ่
อืม
และเชื่อว่าใครบางคนจะต้องอยากได้บางสิ่งบางอย่าง กลับบ้านไปด้วย
บางสิ่งบางอย่างเหรอ ต้องเป็นอะไรอะเป็นของเหรอ
เอาเป็นว่าเข้าไปดูก่อนแล้วจะรู้ว่าที่พูดถึงเนี่ยคืออะไร
โอเค พร้อมไหมพร้อมอ่ะเขาพร้อมแล้ว
แต่ที่แน่ๆ เดี๋ยวก่อนอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เวลาเราจะออกแดดนะคะ ต่อให้ไม่ต้องออกแดด
ค่ะ
แต่ว่าแดดเมืองไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะแรง
อ่า
เราจะต้องใช้ บี บี ยู วี Shield เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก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 
แล้วบวกเยอะขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยทำไมคุณสมบัติมันดีขนาดนี้เนี่ย
ดีมากแล้วและที่สำคัญนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะบำรุงผิวหน้าก็สามารถใช้ตัวนี้เป็น ทู in วัน ได้ เพราะว่ามีสารสกัดจากเมล็ดแอปเปิลเขียว แล้วก็ละเลงเองนะ ละเลง เด็กก็ทาได้ด้วย อ้าว พวกเราพร้อมไหม
พร้อม
ไปดูกันเลยดีกว่าว่าสิ่งที่มามี่พาไปวันนี้จะคืออะไร มาเร็ว
ไป
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่อัลปาก้าฮิลล์นะคะ ซึ่งเป็นฟาร์มที่เลี้ยงอัลปาก้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอยู่บนเนื้อที่เนี่ย สองร้อยห้าสิบ ไร่เลยทีเดียว
ใช่แล้วแล้วก็ที่นี่นะคะ น่าสนใจมากๆ ตรงนี้เราอยู่ตรงหมู่บ้านฮอบบิทที่เขาจำลองขึ้นมาเหมือนตอนที่ถ่ายหนังเลย
ใช่เหมือนที่นิวซีแลนด์เหมือนมาก
นะ พี่ธัญญาไปมาเป็นยังไงบ้าง
ไปมาหน้าตาเป็นแบบนี้เลย
ก็สามารถมาถ่ายรูปได้นะคะ ที่นี่จริงๆแล้วเขามีเป็นคอสเพลย์ให้เราแต่งตัวเป็นแบบคนแคระฮอบบิทอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาถ่ายรูปให้เข้ากับธีมของเขาด้วย
อื ม ค่ะ
พูดถึงเรื่องสัตว์บ้างนะคะถ้าใครชอบสัตว์ห้ามพลาด เพราะว่าที่นี่นอกจากอัลปาก้าที่แบบคอยาวๆอยู่นู่นเห็นไหมนี่เต็มเลย ที่นี่ยังมีสัตว์พวกสัตว์หายากอีกเยอะแยะมากมาย ที่นี่มีวอลลาบี แปลว่าจิงโจ้แคระไงรู้จักเปล่า
จิงโจ้แคระ
มีหนูชินชิล่าเป็นหนูตัวเล็กๆหูใหญ่ๆมีหนูแกตส์บี้
อืม อืม
มีนี่พี่ธัญญานกฮูกหิมะพันธุ์เดียวกับแฮร์รี่พอตเตอร์เลย
เด็กๆคงชอบ
ให้ลียาซื้อกลับบ้านได้มีคาปิบาร่าเป็นหนูยักษ์นะมีแมวเปอร์เซีย
เลี้ยงไปก็ตายลูกเสียของ
มีเต่าชูคาต้าที่ใหญ่เป็นระดับสามของโลกแล้วก็มีปาตาโกเนียมารา
ซึ่งที่นี่นะคะเขาจะจำกัดจำนวนคนที่จะเข้าชมเนี่ยวันละไม่เกินสองร้อยคนนะคะแล้วก็สัตว์เนี่ยเขาจะปล่อยอิสระเลยวิ่งอย่างอิสระได้เลยเพราะว่าเขากลัวว่าสัตว์จะเครียดไม่ขังไว้ในกรงค่าเข้าชมเนี่ยท่านละสองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเอง
อืม อย่างที่พี่ธัญญาบอกว่าสัตว์เนี่ยเขาจะไม่ได้อยู่ในกรงเล็กๆแคบๆเขาอยู่เป็นโซนของเขาเลยนะคือใหญ่มากๆใช
แต่ละโซนก็จะอยู่ห่างกันเหมือนเนื้อที่เพราะว่ามันอยู่บนเนื้อที่สองร้อยห้าสิบกว่าไร่
่ ที่เขาใหญ่มาก
แล้วเรามานั่งตากแดดกันทำไมไปดูสัตว์กันดีกว่าไหมพูดกันอยู่นั่นแหละไปเถอะไปโอ๊ย
นั่นน่ะดิไปเถอะป้า ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
Let's go
ก่อนที่เราเข้ามานะคะเราทุกคนก็จะได้นี่เป็นกระเป๋านะคะซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในกระเป๋าใบนี้เนี่ยมีอะไรอยู่บ้างชาชาจัดการ
ได้เลยอย่างแรกนะคะเรามีกรอบรูปซึ่งเราสามารถมาถ่ายรูปใช่ไหมแล้วก็ไปปริ้นแล้วมาใส่ได้อาหาร อาหารอัลปาก้าน่
อาหาร ใช เดี๋ยวเราจะไปป้อนอาหารอัลปาก้ากันนะคะ
ี่ ใช่พี่ธัญญานี่คืออะไร สำหรับเด็กๆใช่
ใช่ไหมเป็นเกมเหมือนเราต้องไปเก็บ อาร์ ซี อะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่มันสามารถไปเก็บสแตมป์ได้ในทุกๆแบบฐานอย่างเช่นตรงนี้ก็จะมีเห็นไหมฐานนกฮูกก็จะมีสแตมป์นกฮูกนี่เขาบอกว่าถ้าเก็บได้หมดเราจะได้อะไรนะพี่ธัญญาได้ขนอัลปาก้ากลับบ้านอย่างนี้ใช่ไหม
นั่น ใช่ ค่ะคือต้องบอกก่อนว่าก่อนที่เราจะได้ไปเล่นหรือไปจับอัลปาก้าเนี่ยนะคะเขาจะมีขั้นตอนบอกอยู่ด้านหน้าเลยขั้นตอนแรกนะคะเขาก็จะให้เราเนี่ยไปเหยียบเหยียบย่ำเป็นยาฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อที่รองเท้าเพื่อที่รองเท้าเราสะอาดแล้วเราก็จะห่อหุ้มด้วยเป็นถุงสีน้ำเงินอีกอีกชั้นหนึ่งพอเราเข้ามาปุ๊บใช่ไหมก่อนที่เราเจออัลปาก้าเราก็จะเจอนกยูงหิมะเดี๋ยวเราไป
อืม อืม อ่ะฮะ นกยุงหิมะอะไรนะนกฮูก
เออนกฮูกหิมะ
<laughs> ไปกันใหญ่แล้วนกฮูกหิมะแฮร์รี่พอตเตอร์
นี่ไง
เรามีชุดด้วยพี่ธัญญา
กระทา อืม
ชุดแฮร์รี่พอตเตอร์
นี่มันมีแบบฆ่าเชื้อตัวเราด้วย เป็นแบบไอ้น้ำฟู้เย็นสบาย ไปเด็กๆ เข้าไปเลย
น้องเทมเร็วน้องเทมเดินเร็วหน่อย นี่เอามาเพิ่มอีกหนึ่งตัว ที่อัลปาก้าพี่ย่าเป็นสัตว์ในตระกูลอูฐทานหญ้าตามทุ่งเป็นอาหารแล้วก็มีชีวิตยาวนะ สิบห้าถึงยี่สิบ ปี
โอ
แล้วก็เมื่อกี้พี่ธัญญาบอกว่าขนนุ่มมากเขาบอกว่าขนนุ่มที่สุดในโลกและคนก็เรียกว่าเส้นใยจากพระเจ้า
้ อืม
แล้วก็ราคาขนของอัลปาก้าเนี่ยแพงมากๆเลยเวลาแบบไปขายนะคะแล้วคนก็นิยมเอามาทำเสื้อกันหนาวหมวกถุงมือผ้าพันคออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันอุ่นมาก
อืม และในห้องนี้นะคะเป็นโซนที่เลี้ยงหนูอยู่ในโซนเดียวกับอัลปาก้าเนี่ยแหละมีหนูอะไรบ้างชาบอกเซ
มีแกตส์บี้เยอะมากๆหลายๆสีเลยนี่ก็แกตส์บี้เหมือนกันนะคะแล้วก็มีแฮมสเตอร์
น่ารักอะตัวเนี้ย สำหรับนิสัยนะคะน่ารักเป็นสัตว์ไม่ดุร้ายนะคะสามารถเลี้ยงให้เชื่องได้
อาหารการกินนะก็กินหญ้าแห้งหญ้าสดแล้วก็ผลไม้ก็คือสะอาดมาก
อู้มาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยเราสามารถสแตมป์ได้สามดวงเลยทีเดียว
ใช่แล้วนี่มีแฮมสเตอร์มีอันนั้นแกตส์บี้แล้วก็มี นกยูงตรงนู้น
และนี่เราก็อยู่ในโซนของนกนะคะ ตรงนี้เนี่ยมีแก้ว
ค่ะ
sun conure แล้วก็ตัวสีขาว cockatiel และข้างหลังตัวใหญ่
<laughs> นกกระตั้วค่ะ
นกกระตั้ว อ่าซึ่งทุกตัวเนี่ยเชื่องหมดเลย
ทำไมพี่ธัญญาไม่เอาเกาะตรงเกาะตัวใกล้ชิดธรรมชาติ
พี่ก็เสียวเหมือนกันนะ
ดูใช่สิจริงๆนกพวกนี้คือเขาเลี้ยงตามธรรมชาติก็สามารถมีอารมณ์ที่หงุดหงิดได้เหมือนกันแต่ว่าตัวนั้นน่ะสีขาวอ่ะพี่เขาบอกว่าเชื่องสามารถเอานิ้วไปแตะได้แล้วให้มันเกาะเลยเอาสิ
ใช่ สีขาว เดี๋ยวสิอย่าเพิ่งขออธิบายก่อน
<laughs>
<laughs> แต่ถ้าเป็นนกแก้วเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะคะถ้าอารมณ์ไม่ดีแล้วเราไปยุ่งกับมันเนี่ยมันจะจิกเราได้
ตอนนี้นะคะเราอยู่ในบริเวณของสัตว์ที่มีชื่อว่า Patagonian Cavy หรือว่ามารา หรือคนไทยเขาจะเรียกว่า Patagonian มารานี่
ใช่ เด็กๆเห็นแล้วเหมือนอะไรเอ่ยเลียว่าหน้าคล้ายๆอะไรลูก กระต่าย โอ้ยนี่เขาบอกว่าสัตว์ประเภทนี้นะคะ เป็นสัตว์ประเภทที่ใช้ฟันแทะนะ แล้วหน้ากับหูเนี่ยจะคล้ายกระต่าย
อืม
แต่ลำตัวเนี่ยจะเหมือนสุนัข แต่ว่าหลายคนบอกว่าเขาเรียกว่ากวางขนาดเล็ก ลำตัวเนี่ยจะยาวประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรนะคะ แล้วก็มีหาง สหางเนี่ยประมาณ
สี่ถึงห้าเซน
ใช่ เล็กนิดเดียวเอง ลำตัวมีขนสีน้ำตาล ด้านท้องมีสีขาว วัยเจริญพันธุ์เนี่ยนะคะ หนึ่งถึงห้า ปี แล้วก็จะมีอายุยืนถึง สิบถึงสิบห้า ปี แล้วที่สำคัญเนี่ยสัตว์ประเภทนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีคู่เมื่อไหร่เนี่ยเขาจะอยู่กับคู่ของเขาตลอดชีวิตแล้วก็จะอยู่รวมกันเป็นกลุ่มประมาณ
อื ม
ยี่สิบ คู่ แล้วที่สำคัญที่น่ารักมาก คือจะดูแลลูกของกันและกันด้วย แล้วตรงนี้มีจุดสแตมป์ด้วย จุดอยู่จุดที่เท่าไหร่
นี่ สิบสอง
อ่ะเด็กๆไปสแตมป์กันเลย
นี่
อ่านี่เราก็มาถึงโซนเต่ายักษ์นะคะมีชื่อเรียกว่าเต่าชูคาต้าซึ่งเป็นเต่าบกที่มีขนาดใหญ่มาก
อืม
ใหญ่อันดับสามของโลกเลยทีเดียว
อันนี้นะจัดเป็นเต่าที่มีลักษณะที่กระดองแบนราบแล้วก็ตอนเด็กๆเนี่ยจะมีสีขาวเหลืองโตขึ้นเนี่ยกระดองก็จะกลายเป็นสีแบบน้ำตาลแล้วก็ยังมีสีเหลืองอยู่เขาบอกเป็นเต่าที่แข็งแรงมากนะคะโดยเฉพาะขาของเขาทั้งสี่ขาแล้วก็ขาคู่หน้าเนี่ยมีเกล็ดขนาดใหญ่เห็นได้ชัดเจนเลยและที่นี่นะคะตรงเต่าเนี่ยก็จะเป็นจุดสแตมป์ที่สิบสามนะคะไปสแตมป์กันเล
ไปกันเลย
ย
นี่ตัวนี้อายุเท่าไหร่รู้ไหมให้ทายได้ยินเนี่ยได้ยินข้อมูลเมื่อกี้คาปิบาร่าตัวนี้อายุสองเดือนนะคะ
สองเดือน โห อ๋อ
โอ้ยแต่ละน่ารักและนิสัยของมันเนี่ยจะเป็นสัตว์ขี้อ้อนชอบนอน
แน่นอน
อายุยืนนะคะ สิบห้า ปีเลยทีเดียว คือพ่อและแม่ของมันเนี่ยนำเข้าจากเปรู ส่วนตัวนี้เพิ่งเกิดเมื่อต้นปีที่ผ่านมาค่ะ Made in Thailand และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในโซนของจิงโจ้แคระหรือว่าวาราบี้นั่นเองนะคะเป็นจิงโจ้ที่มีขนาดเล็กมากสูงแค่ สี่สิบ เซนติเมตรเท่านั้นเองนะคะน้ำหนักตัวโดยเฉลี่ยเนี่ยประมาณ สามถึงหก กิโลกรัมนะคะแล้วก็การขยายพันธุ์เนี่ยโตเต็มที่เมื่ออายุ สองถึงสาม ปีออกลูกครั้งละแค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะคะโดยลูกเนี่ยจะอยู่ในถุงหน้าท้องของแม่เป็นเวลา สามสิบ สัปดาห์ นี่เราก็อยู่กันในบ้านของแมวเปอร์เซียก็จะดูไฮโซนิดนึงนะคะ
อาณาจักรแมว
ที่อยู่กับเด็กๆข้างหน้านะคะเป็นพันธุ์แบบแม่พันธุ์
จับอยู่ อ่า
ราคาเท่าไหร่บอกไปสิ
สองแสนบาทนะคะนำเข้าจากยุโรปเลย
ขี้อ้อนแล้วก็ร่าเริงไม่ดุนะคะที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะรอบห้องเนี่ยเขาเรียกว่าคอนโดแมวแมวก็จะไปอยู่ตามแบบซอกหลืบต่างๆเนี้ย
อืม เราจะเห็นของเล่นอยู่ในนี้เต็มไปหมดเลยนะคะก็คือให้เด็กเล่นกับแมวเล่นด้วยกันนะคะแมวก็เล่นได้เด็กก็เล่นได้มีแบบลูกบอลก็มีอันนี้
แต่ถ้าทางเด็กข้างหน้าจะเล่นของเล่นแล้วนะ
ไม่ได้เล่นกับแมวด้วยนะเล่นของเล่นกับตัวเอง
เออเล่นเล่นของเล่น วิธีการดูแมวเปอร์เซียนะคะแมวเปอร์เซียที่
อืม
เป็นพันธุ์แท้ต้องสังเกตแบบนี้นะคะหน้ากลมจมูกหักหน้าแบนเออนั่นแหละ
เป็นคนที่ใช้ชีวิตไม่ได้เลยนะไม่มีพื้นที่ยืนในสังคมเลยอะ
แต่ถ้าเป็นแมวเปอร์เซียจะสวยและหล่อมาก
อืม เมื่อกี้ลียากับพี่ธัญญาเขาอยากได้หนูมากกำลังเลือกอยู่ว่าเจ้าหนูชนิดไหนดีนะคะเข้าไปแล้วเพราะเราอยู่ที่ห้องชินชิล่าเป็นหนูนะคะน่ารักมากหูจะใหญ่ๆหน่อยนะคะเขาบอกว่าถิ่นกำเนิดเนี่ยมาจากเทือกเขาแอนเดสอเมริกาใต้นะคะแล้วก็แถวประเทศอาร์เจนตินาโบลิเวียชิลีแล้วก็เปรูช่วงเวลาชีวิตนะคะ แปดถึงเก้า ปีแต่สูงสุดเนี่ยสิบแปด ปีก็มีเหมือนกันน้ำหนักของตัวเขานะคะ สี่ร้อยถึงหกร้อย กรัมแล้วก็ตัวเมียจะใหญ่กว่าอาหารที่เขาชอบนะคะจะเป็นแบบพวกผักผลไม้แมลงหญ้าแห้งอะไรอย่างนี้นะคะก็เข้าไปดูดีกว่าตามไปดูเผื่อเขาซื้อแล้ว เหมือนที่พี่ธัญญาเกริ่นไว้ตอนต้นรายการเลยอะว่าใครจะได้อะไรติดมือ
นั่นไงเห็นไหม
แล้วก็ได้จริงอะ
ได้จริงเลย
แล้วก็ยิ้มเป็นพิเศษด้วยหรือเปล่า
ไหนบอกซิชื่ออะไรบ้างลียา บูฟี่กับบูเฟ่ค่ะลียาค่ะ
บูฟี่กับบุฟเฟ่
เขาเพิ่งตั้งชื่อเมื่อกี้นี้เลยต้องเลี้ยงเองนะต่อจากนี้ไปห้ามบอกว่าไม่ถ่ายรายการนะโอเคไหมใช้แรงงานเด็ก โอ้ยถือว่าวันนี้เนี่ยเราได้ทำกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะแล้วเราเนี่ยก็ได้เจอสัตว์หลายๆชนิดที่ประเทศไทยเนี่ยมีน้อยมาก
ใช่แล้ว ใช่ที่เป็นสัตว์หายากด้วยมาเจอก็ว้าวไม่เคยเห็นมาก่อนก็มีเหมือนกัน
ใช่แล้วค่ะต้องบอกว่าปกติแล้วที่เนี่ยก่อนที่เขาจะเปิดเป็นสวนสัตว์ที่ให้คนเที่ยวชมนะคะเขาเป็นฟาร์มสัตว์แล้วเขาเป็นคนรักสัตว์มากนะคะเขาเอาสัตว์เนี่ยมาไว้ที่นี่เป็นปีเลยทีเดียวโดยที่จะต้องให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาทำความคุ้นเคยรู้จักกับสัตว์ถึงปล่อยให้คนเข้ามาเมื่อก่อนนี้ที่นี่ไม่ได้เป็นสวนสัตว์นะแต่เป็นฟาร์มสัตว์
อืม ที่นี่นะคะก็คือสามารถมาซื้อได้ใช่ไหมแล้วเขาก็จะคัดเลือกเจ้าของให้สัตว์แต่ละชนิดด้วยว่าเอ้ยรักสัตว์จริงๆหรือเปล่าอย่างนี้จะไปซื้อหนู ชอบหนูจริงๆหรือเปล่า ชอบชอบหนูไหมคะ
ชอบค่ะ
จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริง
จร
ตอนเด็กๆก็เคยเลี้ยงเหมือนกันแต่เสียดายนะคะหมดเวลาอีกแล้วเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าถ้าได้มาอีกเดี๋ยวจะพาน้องๆลูกๆมาหาสัตว์กันใหม่นะคะ
ิง น้องๆอุ้ย โอเค
วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะพบกัน
ใหม่ทุกวันหยุดนะคะจะเลิกนะคะเวลา
สิบสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาทีถึง สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีค่ะ
ทางช่อง ห้า นะคะ
วันนี้นะคะเราสี่คนก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บาย บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
วิ่งกันมาแบบน่ากลัวมากเลยเราขอมีข้อตกลงก่อนนะกับลียา
ว่า
ถ้าเกิดลียาได้หนูลียาจะต้องยอมถ่ายรายการโอเคไหม ห้าม บอกไม่ถ่าย โอเคไหมแล้วก็
อะไรอีก
ห้ามขออย่างอื่นอีก โอเคไหม
ถึงเวลาแล้วพี่ธัญญาขอเลย
แล้ว